ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Black Clover Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วตอนนี้นะครับทางตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตตู้ตัวละคร rate up มาใหม่อีก สอง ตัวละคร ซึ่งจะประกอบไปด้วยเกลดอร์และก็เวสโตนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวละครครับเป็นตัวละครที่มีบทบาทที่แตกต่างกันครับเกลดอร์เป็นสาย supporter สีเขียว ส่วนเวสโตนะครับเป็นสายแท้งสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าทั้ง สอง ตัวละครเนี่ยควรเปิดตัวอะไรและตัวอะไรมีบทบาทในการเล่นมากกว่ากัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครเวสโตแทงสีเขียวตัวถึกเด้งเลือด ซึ่งบอกเลยเลยครับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนมากๆครับสำหรับใครที่กำลังหาแท้งสายสีเขียวนั่นเอง ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเวสโตนะครับเป็นตัวที่สามารถเพิ่มความเสียหายที่สามารถทำได้ต่อศัตรูครับโดยจะอิงตามสัดส่วนพลังชีวิตที่เสียไป ยิ่งถ้าเขาโดนโจมตีมากเท่าไหร่ครับการโจมตีสวนกลับของเขาเนี่ยหรือว่าการสร้าง damage เขาเนี่ยจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น นี่ในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมก็เป็น buff โดยเฉพาะเลยนะถ้าโจมตีธาตุที่เสมอกันหรือว่าชนะทางเนี่ยตัวเขาจะค่อนข้างได้เปรียบมากๆครับอย่างต่อมาครับในส่วนของ skill ที่สอง skill นี้เป็น skill buff ไปทุกคน คือในส่วนของ skill ที่สองเนี่ยมันจะเป็นการเสริมพลังกายเว้ยคือการเพิ่มพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเพิ่มต้านทานความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเป็นตัวที่จะทำให้ถึกมากๆ แล้วก็มีความสามารถในการเด้งเลือดของเขาด้วยนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของการฟื้นฟูพลังชีวิต ต่อให้คุณเอาแอสตาดำนะครับในการฟันห้ามฮิวอ่ะตัวเขาก็จะยังสามารถเด้งเลือดได้อยู่นะครับเพราะว่าเขาจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นแทงที่ยืนได้นานมากๆ นี่เป็นไงล่ะ กด skill ก็ heal นะครับ passive ก็จะมีเด้งนะครับ เห็นไหมว่าจะเป็น skill ประมาณนี้นะครับสอง turn เลยนะเว้ย ค่อนข้างที่จะนานมากๆครับ และอย่างต่อมาครับ นั่นคือในส่วนของ Ultimate Skill สำหรับ Ultimate Skill นะครับ ก็จะเป็นการยั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับผม อันนี้จะเป็น skill เสริมเนาะ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับ เมื่อโจมตีแล้วตัวละครที่ใช้เอฟเฟกต์นี้จะฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเอง โจมตีไปบุยโอ้โห แล้วว่ายั่วยุนะครับมันเป็นโอกาสติดแต่ถามว่ามันติดง่ายไหมก็ติดง่ายอยู่นะ แล้วก็ติดทีเดียวสอง turn นะครับ ก็เป็นตัวแทงล่อเป้าได้ดีอีกตัวหนึ่งเลยละกันนะครับสำหรับตัวละครเวโต้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ การอัพดาวกันหน่อยละกันนะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยเราจะจัดเขากี่ดาวกันดีนะครับสำหรับในกรณีการอัพดาวนะครับผมเมื่อเราปลดเสริมแกร่ง สอง ดาวนะครับ คือจะได้รับความเสียหายนะครับ หรือว่าลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน debuff ที่ได้รับผลอยู่นะครับ คือถ้าตัวเขาติด debuff เยอะขนาดไหน เปอร์เซ็นต์ความเสียหายในส่วนนี้ก็จะลดลงนะครับ อาจจะดูแบบไม่ค่อยได้ใช้งานใช่ไหมครับ แต่ในกรณีที่เราทำการปลด แอล อาร์ ได้นะครับ คือเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะให้ผลอมตะเว้ย เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn เกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียวต่อ หนึ่ง การต่อสู้ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถนำมาในการไต่หอได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ เฟนเดอร์ตัวนี้นะครับผมนะอย่างต่อมาครับหลายๆคนก็อ้าวพี่ถ้าผมสุ่มแล้วผมจะต้องมีการ์ดประจำตัวหรือเปล่าในส่วนของการ์ดประจำตัวนะครับจะเป็นการเพิ่มเสริมกำลังเลเวลสองเนี่ยเป็นระยะเวลาสอง turn และในส่วนของ skill passive ของการ์ดนะครับคือจะให้ผลเสริมกำลัง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มต้านทาน critical ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับการเอาเป็นตัวแท้งในการไต่หออยู่นะเอาจริงถ้าเจอพวกไลอาอะไรเงี้ยที่โจมตีแล้วติด critical ค่อนข้างง่ายเนี่ยเอาตัวนี้ไปยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ยั่วยุใส่ศัตรูมันสามารถล่อเป้าได้นานมากๆครับใส่เซตเลือดนะครับหรือว่า def เลือดอะไรประมาณเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ยืนในสนามได้นานเช่นเดียวกันสำหรับตัวละครตัวต่อมานะครับนั่นก็คือเกลดอร์อ่าตัวนี้จะเป็นตัวละคร support สายสีเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งกันหน่อยแล้วกันนะครับในส่วนของ skill ที่หนึ่งเนี่ยครับมันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็พันธมิตรนะครับที่มีอัตราส่วนของพลังชีวิตต่ำที่สุดเป็นระยะเวลาสอง turn ก็เวลาโจมตีครับปิ้ว นี่อัญเชิญอัศวินมาโจมตี และก็การเพิ่มป้องกันเนี่ยสำหรับพันธมิตรของเราที่เลือดน้อยๆเนี่ยจะเด้งเลือดในส่วนนี้ได้ดีนะครับอาจจะเอามาเล่น combo กับตัวละครแอสตาครึ่งปีศาจก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแอสตาถ้าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการทำ damage ของเขาเนี่ยจะรุนแรงอาจจะใช้ตัวละครตัวนี้มาเป็นตัว buff def ให้เขาหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้การ ultimate ของเขาเนี่ยโคตรโกงเป็นพิเศษเลยในส่วนของ skill ที่สองครับ skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น skill สร้าง barrier แล้วก็ปกป้องนะครับคือไม่สามารถเลือกเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้นะครับซึ่งในส่วนของปกป้องเนี่ยสามารถเพิ่มให้กับพันธมิตรที่กำหนดได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเนี้ยในทีมของเราเนี่ยเป็น key man หลักสำคัญเลยว่าเอ้ยถ้าตัวนี้โดนโจมตีตายเนี่ยทีมเราเนี่ยเสียสมดุลแน่นอนคุณอาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัว buff ก็ได้ศัตรูจะไม่สามารถโจมตีใส่คุณได้ในกรณีที่คุณใช้ buff ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการยื้อในระดับหนึ่งเลยหรืออาจจะเอาไว้ในส่วนของการไต่หอได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของการไต่หอเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจกันว่ามอนมันจะเป็นการโจมตีใส่เรานะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันสามารถแก้ทางกับพวก บอสเดี่ยวได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าพวกโจมตีเดี่ยวนะแต่ถ้าโจมตีหมู่ก็ยังไงก็โดนอยู่ดีนะครับผมและในส่วนของ Ultimate Skill นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการลดความเสียหายที่ได้รับลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสถานะคงกระพันครับคือจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยในส่วนของสถานะคงกระพันครับจะให้กับพันธมิตรที่มีอัตราส่วนพลังชีวิตต่ำที่สุดเป็นระยะเวลาสาม turn ก็คือสามารถให้แค่หนึ่งตัวนั่นเองที่เลือดต่ำที่สุดส่วนเสริมกำลังครับจะเพิ่มให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลาสอง turn ซึ่งในสาม turn นี่ผมว่าค่อนข้างโกงมากๆเลยนะเว้ยทุกคนโอ้โหคือแบบไม่ได้รับ damage เลยอะเอาจริงแทบจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ผมมองนะตัวนี้เอาไป combo กับแอสตาครึ่งปีศาจได้นะเว้ยเอาจริง นี่เวลาปล่อย ultimate ปึ้ม นี่โคตรแรงแล้วก็ตีหมู่ด้วยนะครับผมแอบสำหรับตัวละครเกียวดอนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ดประจำตัวกันหน่อยละกันว่าตัวละครเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ์ดประจำตัวของเขาหรือเปล่านะครับ
私を雇え。
สำหรับการ์ดประจำตัวนะครับจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม skill สองนะครับก็คือจะเพิ่ม buff พลังโจมตีทั้งหมดเลเวลสองนะครับกับพันธมิตรที่กำหนดก็คือสามารถปกป้องตัวนั้นได้แล้วก็เพิ่ม buff พลังโจมตีในส่วนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วน passive ของการ์ดเนี่ยก็คือจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผลล้าง debuff หนึ่งชิ้นออกจากตัวเองนะครับเมื่อได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ถ้าอัพเต็มก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการล้างออกเมื่อโดนโจมตีก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัวนี้คือถ้ามีการ์ดได้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีการ์ดก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวเวโต้ก็มีหรือว่าไม่มีก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตู้กาชาของเขานะครับมันจะมีทั้งหมดสองตู้นะครับเป็นตู้ rate up เนาะสามารถสุ่มได้เลยและระยะเวลาของตู้นะครับอยู่ที่ประมาณสิบสี่วันหรือว่าสองสัปดาห์นั่นเองสามารถเลือกได้เลยนะ สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจากสุ่มตัวละครอะไรแล้วก็ในส่วนของ ตัว rate up พิเศษนะครับก็จะเป็นตัวเวโต้นะครับสามารถใช้เพชรเติมซื้อได้เลยนะฮะแล้วก็จะการันตีตัวละครตัวนั้นให้เราด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับหน้าการ์ดก็มีเช่นเดียวกันทั้งสองตัวละครมีบทบาทที่แตกต่างกันแต่ส่วนตัวแล้วผมบอกว่าถ้าคุณจะเอาไปเล่น combo กับทีมแอสตาครึ่งปีศาจผมแนะนำเป็นกิลดอร์แต่ถ้าคุณจะเอาแท้งไว้ไต่หอนะครับผมก็แนะนำเป็นเวโต้นะครับก็เป็นตัวที่ถึกได้ระดับหนึ่งส่วนกิลดอร์ก็จะเป็นตัว buff ป้องกันแล้วก็คงกระพันให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าทีมหลังคุณใช้เป็นอะไรส่วนตัวแล้วผมน่าจะสุ่มตัวกิลดอร์มาแทนนะครับเพราะว่าจะเอามาเล่น combo กับแอสตาครึ่งปีศาจรอราชินีแม่มดดำนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสุ่มตัวละครสำหรับสุ่มตัวละครอะไรดีในเกม Black Clover ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ